สวัสดีครับชาว IT คุณแกงก็ Bigglive บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนจาก ASUS นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ASUS ZenFone 3 Max นะครับ ตัวนี้เป็นมือถือรุ่นขนาด 5.5 นิ้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นนิดหน่อยคือความหนานะครับ ยังใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับ และใช้พอร์ตเป็น Micro USB เหมือนกับ Zenfone 3 Laser อยู่นะครับ แน่นอนครับว่าด้านหลังเนี่ยผมโชว์อย่างหนึ่งให้เห็นได้ก็คือการสแกนลายนิ้วมือแล้วสามารถเปิดเป็นหน้า home ได้นะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ของการสแกนลายนิ้วมืออื่นๆมากมายนะครับ เครื่องมือต่างๆของ ASUS นะครับก็จัดมาให้เต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลมือถือนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับพวกฟังก์ชันต่างๆ เช่นระบบเสียงนะครับ เครื่องเล่น MP3 อะไรมีให้ครบหมดนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นไฟฉายวิทยุ FM Radio นะครับ หรือจะเป็นกับ Communication ในการติดต่อมีให้ครบนะครับ ในเครื่องนี้ก็แทบจะไม่ต้องเป็นห่วงเลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของคะแนนนะครับทำได้ 44,200 นะครับ จากขุมพลังของเครื่องนะครับเป็น Snapdragon 430 นะครับ RAM 4 GB ความจำในตัว 16 GB นะครับ การเล่นเกมเป็นไง ไปดูกัน สำหรับกล้องหลังนะครับของ ASUS ZenFone 3 Max นะครับมีขนาด 16 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.0 แล้วก็มีเลเซอร์โฟกัสพร้อมกับ LED Flash Two Tone ให้นะครับ เล่น Manual Mode ได้และมีโหมดต่างๆให้เล่นค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะครับ แน่นอนครับว่ากล้องหลังตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอ Full HD ได้ ก็ถือว่าค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากเย็นอย่างที่คิด กดนิดๆหน่อยๆก็ใช้งานได้แล้วครับ สำหรับกล้องหน้านะครับมีความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซลนะครับพร้อม Beauty Mode ซึ่งสามารถปรับได้ระดับเรียกว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้นะครับ โหมดอื่นๆก็มีให้ปรับนะครับ แล้วก็น่าเสียดายไม่มีพาโนรามานะครับ สรุปสั้นๆกับ ASUS ZenFone 3 Max นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือหนึ่งที่น่าใช้นะครับ นอกจากได้กล้องจากเลเซอร์นะครับ แบตเตอรี่อึดกว่าเลเซอร์ถึง 4,100 มิลลิแอมป์นะครับ ขนา นี่ก็จับได้ถนัดมือนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อึดสามารถกระจายให้เครื่องอื่นได้นะครับ ในราคาที่เป็นมิตรพอสมควรก็คือ 7,990 บาทนะครับ ดังนั้นคนที่ต้องการแบตเตอรี่อึดนี่คือคำตอบของคุณ แต่ถ้าสมมติอยากได้บาง Zenfone 3 Laser จะดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับการติดตามคลิปก็ติดตามได้ยัง YouTube นะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
วันนี้ถ่ายวิดีโอด้วย ASUS ZenFone 3 Max อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ครั้งนี้เป็นการยืนยันไปเลยว่า วิดีโอของมันเนี่ย เป็น Full HD นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ ภาพที่เห็นเนี่ยค่อนข้างจะกระตุกใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัว Image Stabilizer มันซอฟต์แวร์ ก็คือแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง แต่ถามว่านิ่งไหมก็ไม่ถึงกับนิ่งมาก แต่ว่าก็ ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ